เดินชมธรรมชาติ ธรรมธรรมชาติอยู่รอบตัวเรา ธรรมชาติแต่ละหม่องก็จะแตกต่างกันไป <laughs> แม่นบ่ ธรรมชาติเมืองหนาวก็ประมาณนี้แหละ โอ้ย เกือบแล้วไหมล่ะ ฝั่งตรงข้างๆก็จะเป็นหลุมฝังศพ ปราสาท คนก็อาศัยอยู่แถวนี้แหละ น่าอยู่ไหม น่าอยู่ไหม ต้องถามแบบนี้เลย รถลาก็จอดไว้อย่างนี้แหละ แถมกุญแจให้พร้อม โอ้ขี้มูกไหล ไม่มีหายค่ะ ไม่มีหาย บ่ค่อยมีเนาะ บ่ค่อยมีเรื่อง ลักเล็กขโมยน้อยบ่ค่อยมี ปัญหาเรื่องนี้บ่ค่อยมี เนี่ย ดูดิ มันจะละลายง่ายไหมล่ะ มันแข็งเป็น มันแข็งเป็นหินเลยนะ เบิ่งไกลๆเนาะ มันแข็งเป็นหินเลยแหละ โอ้ย ก้อนหินเลยแหละ <laughs> แข็งแบบเป็นก้อนหินเลยแหละ